เสร็จแล้วเราก็จะแต้มแผลด้วย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผอ.ตุ๊กจะพาเราชมสวนอโวคาโด แล้วก็มาสอนถึงวิธีการตัดต่อยอดเลือกกิ่งพันธุ์นะครับผมไปไปดูกัน สวัสดีครับผอ.ตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านโนนสำราญนะคะ ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นสวนอโวคาโดอยู่ที่บ้านไร่บารมีนะคะ
ครับผม สวนอโวคาโดบ้านไร่บารมี
พันธุ์แฮชแม็กซิโกค่ะ
ครับผม
อ่า เราซื้อ อ่า ได้ต้นพันธุ์มาจากสวนเทพนานะคะ ปลูกได้ต้นนี้อายุสองปีค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ
อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
จากคลิปที่แล้วผมพาไปชมสวนเทพนาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการต่อยอดกับคุณครูตุ๊ก ผอ.ตุ๊กนะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของผอ.สุพจน์เพชรวิเศษนะครับ ทั้งสองท่านนี้มีความรู้ด้านอะโวคาโดเป็นอย่างดีนะครับผม สามารถปรึกษาได้นะทุกเรื่องเกี่ยวกับอะโวคาโดเนาะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ นอกจากเป็นผอ.แล้ว <laughs> เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอะโวคาโด
ตอนนี้กำลังมาเลือกกิ่งพันธุ์นะคะ อ่า อันนี้เป็นแฮชแม็กซิโกนะคะ อายุสองปีนะคะ ปลูกได้สองปีแล้ว ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดใหม่ แล้วก็มีทั้งช่อดอกนะคะ ที่จะเตรียมออกดอกในเดือน เดือนหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นช่อดอก ทีนี้เราจะมาเอายอดกิ่งพันธุ์
ไหนฮะช่อดอกอันนี้เหรอ
นี่ค่ะ
เราดูยังไงว่าเป็นช่อดอกยังไงเอ่ย
ปุ่มมันจะใหญ่หน่อยนึงค่ะ
อ๋อ
ช่อดอก
ไม่มีผู้ชมบางท่านก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมผมปลูกไม่เคยออกดอก
ค่ะ
อ๋อ ชอบแบบนี้ใช่ไหมผอ.
ค่ะ แล้วเวลาเราเลือกกิ่งพันธุ์นะคะ ถ้าแบบนี้ก็จะอ่อนเกินไป ใช้ไม่ได้ เอาไปเปลี่ยนก็จะ
อันนี้คือวิธีการที่เราจะต่อต่อยอดกิ่งพันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะ ต้องเลือกเอากิ่งที่ไม่อ่อน แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป แล้วก็เป็น
อื ม
เอ่อ ต้องเป็นตาเปิดนะคะ
ตาเปิดยังไงเอ่ย
อันนี้เขา อ่า ที่เขาพร้อมที่จะแตก ที่จะแตกยอดนะคะ แบบนี้เขาเรียกตาเปิดนะคะ
แบบไหนครับ สัง- สังเกตตรงไหนเอ่ย
เป็นปุ่มตรงนี้ค่ะ
มีปุ่มตรงด้าน
ใช่ปุ่มจะขึ้นมาเยอะๆหน่อยจะเป็นตาเปิด ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าตาปิด แบบนี้ค่ะ แบบนี้จะเป็นตาปิดใช้ไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็ยอดนี้ก็อ่อนเกินไป เราต้องเลือกยอดที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะคะ ไปเปลี่ยน กับต้นสต็อกที่เราเพาะไว้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนต้องใช้ยอดที่มีอายุจากต้นแม่ที่อายุแปดเดือนขึ้นไปถึงใช้ได้นะคะ แล้วเอาไปเปลี่ยนยอดก็จะกลายเป็นพันธุ์แฮชแม็กซิโก ซึ่งจะไม่กลายพันธุ์นะคะ
แฮชก็คือแฮชต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ให้ผลผลิตอย่างสองปีเนี่ย
ปีที่แล้วติดลูกไปแล้วรอบนึงค่ะ
ติดลูกเนาะ
ค่ะ
ปีเดียวนั้นเราติดลูกแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้เข้าปีที่สองกำลังมีตาดอกแล้วก็
อ๋อ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ให้น้ำค่ะ ซึ่งฤดูแล้งก็อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งไม่ต้องบ่อยนะคะ
สัปดาห์ละครั้งปีที่สองติดลูกแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางคนผู้ชมบางคนเขาบอกว่าปลูกมาตั้งนานแล้วเห็นแต่ดอก
อ่าพอดี
ของผมก็เหมือนกันนะ
พอดีต้นของเราจะเป็นต้นที่เปลี่ยนยอดค่ะเปลี่ยนยอดจากพันธุ์พื้นเมืองต้นตอจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อ
เปลี่ยนเอาเอายอดแฮชแม็กซิโกมาเปลี่ยนซึ่งเอาต้นพันธุ์ มาจากสวนเทพนานะคะต้นนี้มาจากสวนเทพนา
ครับ
ค่ะแล้วเราก็เวลาเรามาปลูกที่สวนเราแล้วเราก็สามารถมาขยายพันธุ์เปลี่ยนยอดเองได้เลยโดยที่ใช้ยอด จากต้นที่เราปลูกไว้ อายุก็แปดเดือนขึ้นไปค่ะใช้ยอดได้
แล้วจำเป็นไหมว่าต้องเขาต้องออกลูกก่อนหรืออะไรหรือว่าระยะหกเดือนใช้ได้เลย
อ่าแปดเดือนค่ะ
แปดเดือน
อายุต้นแปดเดือนสามารถนำยอดไปเปลี่ยนได้ เพราะว่าต้นต้นนี้ก็เปลี่ยนยอดมาจากสวนเทพนาก็คือเขาก็ใช้ยอดจากต้นแม่แปดเดือนขึ้นไป
แล้ว
พอมาปลูกเสร็จถ้าของเราแปดเดือนเราก็สามารถ เอายอดมาเปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนกับต้นตอที่เราเอ่อต้นสต็อกที่เราเพาะเมล็ดไว้เป็นพันธุ์พื้นเมือง ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนยอดมันก็จะกลายเป็นพันธุ์พื้นเมืองทั้งหมดแล้วมันก็จะกลายพันธุ์นะคะ
อืม
แล้วที่เราใช้ต้นตอที่เพาะเมล็ดก็คือให้เขาแข็งแรง พอมาเปลี่ยนจากเอายอดเม็กซิโกมาเปลี่ยนมันก็จะกลายเป็นแฮชแม็กซิโกซึ่งไม่เกินสองปีแล้วก็ติดลูกได้เลยถ้าเพาะเมล็ดก็อาจจะประมาณ เจ็ดแปด ปี
อ๋อ
แต่มันก็จะกลายพันธุ์ค่ะ
ครับผม ของผมมีอยู่ต้นหนึ่งครับผอมีแต่ดอก <laughs> ต้องเปลี่ยนยอดไหม
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องตัดให้เขาแตกขึ้นใหม่แล้วก็
ตัดทั้งหมดเลยเหรอ
ตัดเลยแล้วก็ให้เขาแตกหน่อขึ้นเขาเรียกว่าการเสียบหน่อค่ะ
แล้วแล้วต้องหมายถึงว่าเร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 าต้องตัดทั้งต้นหรือว่าตัดเฉพาะบางกิ่งครับ
ตัดทั้งต้นเลยค่ะ
อ๋อต้องตัดทั้งต้นให้เขาขึ้นมาใหม่เลย
ตัดทั้งต้น สูงประมาณสักหกสิบถึงแปดสิบเซนแล้วแต่เราชอบต้นสูงต้นต่ำค่ะ
มันน่าเสียดายนะผมว่าเสียดายอยู่นะ
แล้ว แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วไม่เกินปีหนึ่งเราก็จะติดดอกออกผลให้เรากินค่ะแล้วก็เป็นพันธุ์ดีค่ะ
อืม ในนี้มีต้นที่ออกลูกไหมผอลืมให้เพื่อนๆดู
มีค่ะเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปดูกันหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวให้พอสุพจน์พาไป
อ๋อให้ดูพจน์อีกรอบนึงเนาะ
ค่ะใช่
แบ่งๆกันเนาะแบ่งหน้าที่กันเนาะ
ใช่ใช่
อ่าครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสียบยอดอโวคาโดกันครับผอตุ๊กนะครับจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเสียบยากไหมเนาะ เพื่อนๆก็อาจจะทำตามได้ครับง่ายๆยังไงครับผอ
ก็ ขั้นตอนแรกเราก็เลือก ต้นตอมานะคะแล้วก็ เลือกยอดที่เราไปเลือกกันมาเมื่อกี้ที่ตาเปิดนะคะ
ครับ ที่ตาเปิดนะ
เป็นแบบนี้ค่ะแล้วขนาดของกิ่งกับต้นตอก็ต้อง ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ต้องมาเลือกว่าเราจะเอาตาไหนที่สำหรับแตกแล้วก็ เราจะใช้วิธีการฝานบวบนะคะ
ยังไงครับ
การต่อยอดคือวิธีการฝานบวบ เดี๋ยวนะคะเอาต้นมา
อ่าเดี๋ยวผอทำให้ดูนะ
อันนี้ต้นสตอก
อันนี้คือต้นพื้นเมืองนะ
พันธุ์พื้นเมืองค่ะ
อย่างนี้ก็คือดีสำหรับเพื่อนๆที่ จะไป ต่อยอดเองใช่ไหมผอ.นะเพราะว่าต้นพันธุ์ค่อนข้างแพง
ใช่ค่ะ เราก็ ไปเรียนรู้มาที่จากสวนเทพนานะคะไปฝึกเพราะว่า เผื่อว่าเราได้ไปสอนเด็กๆนักเรียนด้วยนะคะคือขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอา แอลกอฮอล์นะคะฆ่าเชื้อ แล้วก็เช็ด เช็ดบริเวณที่เราจะเฉือนนะคะ
อ๋อ เขาก็ติดเชื้อเป็นเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็เลือกกิ่งพันธุ์ กิ่งนี้น่าจะเหมาะกับต้นนี้ขนาดใกล้เคียงกันนะคะอันนี้ลักษณะ
ครับผม อ๋อ
เขาตาเปิดนะคะสำหรับแตกแตกยอดได้เลยนะคะ
ครับ
วิธีการเฉือน เราก็จะเฉือนแบบ
เหมือนเครื่องมือเหมือนเครื่องมือหมอเลยนะผมเขียนยังไงครับผอ.
แล้วก็เอ่อ ต้องระวังนิดนึงนะคะมีด
เดี๋ยวให้ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
มีดเขาคมมากนะคะ
คือเฉือนจาก
คือจะเป็นฝานบวบแบบนี้นะคะถ้าแผลยังไม่เรียบเราก็เราก็สามารถ ไล่
เฉือนจากข้างล่างขึ้นข้างบนถูกไหม
แผล ค่ะใช่ค่ะ
ผอ.ครับ
เราไล่เราเฉือนขึ้นอย่างนี้แล้วก็ให้มันเป็นแผลให้เรียบนะคะเรียบแล้วก็ให้เราระวังมือด้วย เขาเรียกว่าฝานบวบ
คล้ายๆเหลาดิน
ประมาณนี้ค่ะได้เลย
คล้ายๆเหลาดินสอนะผอ.นะ
ฝานบวบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น กิ่งพันธุ์เฉือนลักษณะเดียวกันนะคะ
เพื่อประกบกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแผลก็ให้เท่ากัน
อ๋อ
เฉือนออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเทียบดูเทียบเทียบดูว่าแผลกับต้นตอกับยอดที่เราจะมาแปะ ว่ามันแผลเท่ากันไหม ต้องให้แผลเขาประกบกันพอดี นะคะ แล้วก็แผลก็ต้องให้เรียบ ต้องต้องฝึกไปเรียนทฤษฎีมาแต่เราก็ต้องมาฝึกเองค่ะฝึกบ่อยๆ นี่นะคะเทียบให้ดูว่า แผลใกล้เคียงกัน
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็แปะ
คือถ้าไม่ลงมือก็อาจจะไม่ไม่ชำนาญนะผอ.เนาะ
ใช่ค่ะ ต้องฝึกเฉือนกิ่งก่อนค่ะแล้วอันนี้คือพาราฟิล์ม สำหรับพันกิ่งนะคะจะเป็นแบบย่อยสลายไปเองนะคะพันแล้วไม่ต้องแกะ แต่ว่า พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไว้ในร่มรำไรก่อนเพราะว่าถ้าโดนแดดเขาจะละลายนะคะ เขาจะ ช่วยในการ พันกิ่งให้ ให้แน่น พอแผลประกบกันเสร็จก็พาราฟิล์มพันนะคะ พันให้แน่น เทคนิคก็จะมี ไม่ไม่ไม่ยากนะคะ ก็คือแผลเรียบแผลเท่ากันแล้วก็พันแน่น แล้วก็จะติดค่ะ มันไม่มันไม่มันไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้ว่าง่ายนะคะต้องฝึกอาศัยความ ฝึกบ่อยๆ ดึงดึงยืดแล้วก็ พันให้มันแน่น
เทคนิคนี้ได้นำไปสอนนักเรียนไหมครับผอ.ครับ
สอนค่ะอพอดีมีทักษะอาชีพของ นักเรียนขยายโอกาสถึงม หนึ่งถึงมสามนะคะที่โรงเรียนก็มีโรงเรียนในเครือข่ายทุ่งกระเจียวก็ได้เชิญไปเป็นวิทยากร เรื่อยๆนะคะเช่นโรงเรียน บ้าน วังใหม่โรงเรียนวังใหม่กับโรงเรียนบ้านไร่นะคะ ก็ได้เชิญไปสอนเด็กๆนักเรียน เสร็จแล้วเราก็จะใช้มีดเล็กนะคะ แต่งกิ่งออกนิดนึงเพราะว่ามันจะดูเกะกะไป ไม่สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแต้มแผลด้วย ปูนนะคะปูนแดง แต้มแผลเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เสร็จแล้วก็ครอบด้วยถุงซิปนะคะ ถุงซิปแบบนี้ครอบลงไปปุ๊บ แล้วก็ปิด นี่คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ตั้ง
ได้หนึ่งต้น
ตั้งไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ ให้เขาเริ่มแตกยอดแล้วค่อยเอาถุงออก ก็ ปล่อยให้ต้นแข็งแรงแล้วเราค่อยนำไปปลูกค่ะ
ตรงเสียบยอดนี้ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะผอ.นะ
ค่ะต้นหนึ่งไม่ถึงห้านาทีค่ะถ้านั่ง
แล้วเราต้องพักไว้นานแค่ไหนครับประมาณ
เอ่อประมาณสามสัปดาห์ก็น่าจะเอาเอาถุงออกได้ค่ะ
สามสัปดาห์เอาถุงออก
ค่ะ
แล้วปลูกได้เลยไหมครับ
เขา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 เริ่มแตกยอดก็เอาถุงออกได้ แต่ยังยังปลูกไม่ได้ค่ะต้องให้เขาแตกให้ต้นแข็งแรงก่อน
อ๋อ
ค่ะ ให้ต้นแข็งแรงก่อน ยอดนี้คือยอดที่เปลี่ยนไปแล้วเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วนะคะเริ่ม
อ๋ออันนี้คือแตกออกมาแล้ว
เริ่มแตกยอดค่ะ
ครับผม ต้นนี้แตกยอดออกมาแล้ว วันนี้ผมก็จะได้กลับไปหลายต้นอยู่มั้งเนี่ย
<laughs> ต้องต้องลองทำค่ะ
<laughs> อ๋อต้องลองทำเองนะเพื่อนๆนะ
ต้องลองทำเองค่ะจะได้ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจนะภูมิใจ
ถ้าอยากเพื่อนๆอยากเรียนรู้เต็มรูปแบบก็ไปเรียนรู้ได้ที่ศูนย์เรียนรู้เทพนาค่ะ
ที่ไหนครับผอ.
อยู่ที่หมู่บ้านเทพนาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ๋อครับเปิดเปิดรับตลอดไหมครับ
มีการจัดอบรมเรื่อยๆค่ะ
อ๋อติดต้องติดต่อไปเนาะ
ค่ะติดต่อมาเป็น กลุ่มเป็นหมู่คณะก็ได้ค่ะ
สอนฟรีไหมครับมีค่าใช้จ่ายไหม
สอนสอนฟรีค่ะ
สอนโดยผอเองเลยใช่ไหมครับ
มีทีมงานหลายคนอยู่ค่ะ
อ๋อที่เป็นแล้วเนาะ
ส่วนมากผอ.ก็จะไปร่วมด้วย ในบาง
อ๋อครับผม
โอกาสค่ะ
สำหรับคลิปนี้ผมกับผอ.ตุ๊กก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเผื่อมีอัปเดตเกี่ยวกับอโวคาโดก็จะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ